สวัสดีครับพบกับการรีวิวของเช่นเคยนะครับ วันนี้พบกับ กล้องวงจรปิดนะครับ เป็นกล้อง Wi-Fi นะครับ ในกล่องก็จะมีตัวกล้องนะครับ FNKvision ตัวนี้นะครับ ก็จะมีช่องเสียบ micro SD card นะครับ แล้วก็มี สายชาร์จ แล้วก็อะแดปเตอร์ให้ 1 ชุดนะครับ แล้วก็เป็นตัวฐานยึดเวลาเราไปติดกับผนังอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีพุกมาให้ 1 ชุด แล้วก็ตัวหัวน็อตด้วยครับ มี SD card นะครับ สั่งมาที่ 64 จิกเพราะว่า ใช้ในการบันทึกภาพนะครับ ถ้าไม่มีตัวนี้ก็ไม่สามารถที่จะบันทึกดูภาพย้อนหลังได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนการใช้งานเรามาดูกันนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ให้เราใส่ Memory Card เข้าไปก่อนนะครับ ใส่ที่ตรงช่องตรงใต้กล้องตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะเลื่อน ขึ้นลงอย่างนี้ได้นะครับ เพื่อที่จะ หาช่องใส่ SD card นะครับ นี่ก็ใส่เข้าไป นี่นะครับช่องใส่ SD card แล้วก็ ปลั๊กที่ใช้เสียบเข้ากับตัวกล้องนะครับ รอสักครู่นะครับ รอสักครู่ให้มันรีเซ็ตเครื่องก่อน นี่ วิธีการรีเซ็ตเครื่องของตัวกล้องก็จะหมุนซ้ายหมุนขวาอย่างนี้นะครับ ส่วนขั้นตอนต่อไปก็เป็นการ เชื่อมต่อเข้ากับตัวกล้องนะครับ โดยจะมีแอปพลิเคชันนะครับ ก็คือชื่อ FNKvision นะครับ ก็สามารถเข้าไปโหลดได้ที่ Play Store นะครับ นี่นะครับหน้าตาแอปก็จะ
กรุณาสแกนคิวอาร์โค้ดเพื่อเพิ่มอุปกรณ์
นี่ครับสีแดงตัวนี้ FNK อันนี้ ดาวน์โหลดได้เลยนะครับที่ Play Store ก็พิมพ์ชื่อเข้าไปเลย FNKvision นะครับ มาดูการเชื่อมต่อแอปพลิเคชันนะครับ ให้เราเข้าไปที่ตัวแอปนะครับ เข้าไปที่ตัวแอป
กรุณาสแกน QR Code เพื่อเพิ่มอุปกรณ์
แล้วก็ ถ้าเข้าตอนแรกอ่ะ มันจะมีให้เรา ล็อกอินนะครับ เหมือนสมัครสมาชิกนะครับ ก็ใช้เป็นเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะครับ เข้ามาที่ตรงนี้ครับ ตรงชั้นนี่ครับ แล้วก็
กรุณาสแกน
คลิก
โค้ดเพื่อเพิ่มอุปกรณ์
เข้าไปที่ล็อกอินนะครับ เพราะว่าหน้าแรกมันจะขึ้นเป็นให้เราล็อกอินนะครับ ตรงนี้ สามารถเข้าได้นะครับ ส่วนการเพิ่มอุปกรณ์นะครับ การเพิ่มอุปกรณ์ก็เข้ามาที่ ปุ่ม Home นะครับ ก็คือบ้าน กล้อง2ตัวเนี้ยผม ลองซื้อมาใช้แล้ว นะครับ ก็ใช้ได้ปกติดีนะครับสำหรับการเพิ่มอุปกรณ์นะครับ ก็ ให้เราเข้ามาที่ ปุ่มสีส้มบวกตรงด้านบนมุมขวานี่ครับ ก็คลิกบวกเข้าไปเลย ก็คลิกเพิ่มอุปกรณ์ แล้วก็เลือกที่กล้อง Smart Wi-Fi นะครับ ตรงหัวข้อแรกเลย
กรุณาสแกน QR Code เพื่อเพิ่มอุปกรณ์
แล้วก็ติ๊กถูกตรงนี้ แล้วก็ขั้นตอนต่อไป ให้เราเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ที่เรามีนะครับ ก็ สามารถเชื่อมต่อเข้าไปเลย
กรุณาสแกน QR Code เพื่อเพิ่มอุปกรณ์
อ๋อ ตัวนี้มันให้เราใช้เป็น 2G นะครับ เราต้องล็อกอินเป็น 2G โอเค เรียบร้อย
กรุณาสแกน QR Code เพื่อเพิ่มอุปกรณ์
ล็อกอินเข้าไปที่ 2G แล้วก็คลิกถัดไปเลยครับ แล้วก็ให้เราสแกน QR code ตรงนี้นะครับ ใส่กับหน้ากล้องตัวนี้นี่ ตั้งห่างสัก
กรุณาสแกน QR Code เพื่อเพิ่มอุปกรณ์
20 เซน 20 เซนติเมตรอย่างนี้ครับ
การสแกนรหัส
แล้วก็
QR Code สำเร็จ การเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์
รอสักครู่นะครับ ขั้นตอนนี้ให้กล้องมันตั้งค่าไปเรื่อยๆนะครับ
การเชื่อมต่อสำเร็จ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การใช้งาน
โอเค เรียบร้อยนะครับ การเชื่อมต่อ แล้วก็ ให้เรา กดไปที่ได้ยินเสียงเตือนดังปี๊บนะครับ ก็กดไปเลย แล้วก็ระบบก็จะค้นหาอุปกรณ์แล้วก็จะเพิ่มอุปกรณ์ให้เราเนี่ยครับ ขึ้นมาแล้ว แล้วเราก็อันนี้เมื่อเราเห็นขึ้นอย่างนี้แล้วครับก็ กดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ปั๊บ แล้วก็ถอยกลับไปเลย นี่ มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้วนะครับแล้วก็กดเข้าไปเช็คได้กดเข้าไปเลย นี่ แล้วก็เจอกันแล้วนะครับ ก็กล้องก็ถือว่าค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับใช้ได้เลย ใช้ได้เลย ในราคาที่ไม่สูงมากนะครับ ตัวกล้องนี่อยู่ที่600 กว่าบาทนะครับบวก memory ก็รวมส่งก็ไม่ถึง800ครับก็ถือว่าโอเคเลยครับใช้ได้เลย ก็จะประมาณนี้นะครับการเชื่อมต่อนะครับส่วนการติดตั้งในตำแหน่งไหนก็อันนี้ ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยนะครับว่าจะ ติดตั้งแบบไหนยังไงนะครับก็สามารถที่จะกลับหัวนะครับติดตั้งกลับหัวอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็มาตั้งค่าในตัวกล้องนะครับว่าเราจะ พลิกกลับด้านมันได้นะครับเนี่ย ก็มันมีฟังก์ชันให้เราเล่นอยู่ตรงนี้นะครับไม่ยากนะครับลองเข้าไปเล่นดู ตั้งค่าพวกนี้นะครับนี่ อินฟราเรดป้องกันการสั่นไหวตรวจจับการเคลื่อนไหวพวกนี้ก็ สามารถเข้าดูได้หมดเลยนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันบันทึกนะครับบันทึกวิดีโอตรงนี้ นี่ อันนี้วิดีโอก็จะเล่นไปเรื่อยนะครับมันก็จะบันทึกให้เรา ถ้าจะกดพูดก็กดตรงนี้กดค้างไว้นะครับปุ่มไมค์ตรงนี้ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปุ่มถ่ายรูป นี่นะครับก็สามารถ ถ่ายรูปได้นะครับ ถ่ายรูปได้ แล้วก็ทำเป็นเต็มจอก็คือตรงด้านซ้ายนี้เลย ถ้าเต็มจออย่างนี้นะครับมีฟังก์ชันอะไรมาดูกันนะครับ เราตั้งไว้ที่พื้นนะครับอันนี้ก็กดเลื่อนขึ้นนะครับ นี่ กดเลื่อนขึ้นอย่างนี้ได้นะครับ ซ้ายขวา นี่ซ้ายขวา ขึ้น ลงนะครับขึ้นลงได้หมดเลยนะครับ หรือว่าจะปัดที่หน้าจอก็ได้นะครับนี่หรือว่าจะปัดที่หน้าจอนี้ก็ได้ ได้เหมือนกันนะครับ ก็ถอยไป ส่วนวันที่เวลาตรงนี้ก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆเข้าไปตั้งค่ากันเองนะครับลองเล่นดูนะไม่ยากนะครับ สามารถใช้ได้ทุกคนแน่นอนนะครับ สำหรับการตั้งค่านะครับพลิกกลับด้านอย่างนี้เวลาเราติดกับ บน ฝ้าเพดานอย่างนี้นะครับว่าเราจะตั้งค่าตรงไหนนะครับเดี๋ยวเข้ามาดูกันเลยนะครับ ซึ่งตั้ง ชื่อเป็นกล้องหน้าบ้าน2แล้วนะครับอันนี้ก็เราก็ คลิกเข้าไปเลย สักครู่นะครับนี่ครับ เราจะทำยังไงนะครับเมื่อเราติดกล้องบนฝ้าเพดานอย่างนี้นะครับ ให้เราเข้ามาที่จุด3จุดด้านบนขวานะครับ เข้าไปเลย แล้วก็เลื่อนหา การตั้งค่าฟังก์ชันพื้นฐานนะครับก็คือ ข้างบนนี่ครับ ก็คลิกเข้าไปแล้วก็ พลิกจอนะครับเนี่ยครับพลิกจอ แนวนอนแนวตั้งแล้วก็หมุน180องศานะครับ เดี๋ยวลองปิดไปก่อน แล้วออกมาดูนะว่ากล้องจะเป็นยังไงนะครับถอยกลับ นี่นะครับก็คือกล้องมันจะ กลับด้านอยู่นะครับ ถ้าเราต้องการจะกลับด้านอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็เข้าไปเหมือนเดิมครับ การตั้งค่าฟังก์ชันพื้นฐานแล้วก็ พลิกจอ คลิกมาที่หมุน180องศานะครับ แล้วก็ลองถอยไปดู โอเคเรียบร้อยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับการพลิกกล้องนะครับ
อีหยังลูกอีหยัง อีหยังล่ะ อีหยัง อีหยังอีหยัง ว้าย
ตกได้ตกตกลูกตก ชิ้นใหญ่ๆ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 